อะทำไมคนอินเดียถึงตัวเหม็นคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเต็ม10ให้เท่าไหร่เม้นมานะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาบูลลี่ชนชาติใดนะคะ แค่จะเล่าข้อเท็จจริงที่อ่านเจอมาให้ฟังค่ะ แอบบอกก่อนว่าต่างชาติเองเขาก็เหม็นเราเหมือนกัน หลายคนมักเข้าใจผิดค่ะว่าที่ตัวเหม็นเนี่ยเพราะว่ากลิ่นเหงื่อแต่จริงๆแล้วเหงื่อเป็นของเหลวที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นค่ะ
แต่
ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้เหงื่อมีกลิ่นเนี่ยคือแบคทีเรียที่สะสมบนร่างกายเรา แล้วเหงื่อที่ไหลออกตามรูขุมขนเนี่ยก็กระตุ้นให้กลิ่นมันฟุ้งกระจายค่ะ
แล้ว
อีกอย่างที่ทำให้เหงื่อมีกลิ่นคืออาหารที่เราทานเข้าไปค่ะ รู้ไหมคะว่าต่างชาติเคยพูดถึงคนไทยว่าเหม็นน้ำปลาบ้างแหละ เหม็นกระเทียมบ้างแหละ พอมาสังเกตดีๆ เออ น้ำปลากับกระเทียมก็อยู่ในส่วนผสมของอาหารเราเกือบทุกประเภทเลยค่ะ ส่วนที่เรารู้สึกเหม็นคนอินเดียเนี่ยก็เพราะว่าเขากินเครื่องเทศกันดุมากค่ะ แบบแทบจะใส่เพียวๆเลย ยิ่งใครเคยไปประเทศเขาจะรู้เลยว่ากลิ่นเนี่ยมันตลบอบอวนไปทั่วเมืองเลย ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็จะไม่รู้ตัวหรอกค่ะ เพราะว่ามันชินเนาะ นึกภาพง่ายๆเวลาที่เราเดินผ่านคนที่สูบบุหรี่เป็นประจำต่อให้ตอนนั้นเขาไม่ได้สูบเราก็ยังรู้สึกเหม็นกลิ่นตัวเขาอยู่ดีอ้ออีกอย่างที่อ่านเจอมาคือคนอินเดียเนี่ยเขาไม่นิยมใช้ผลิตภัณฑ์จำพวกขจัดกลิ่น มันเลยทำให้กลิ่นตัวเขาเนี่ยไม่ลดลงเลยถึงแม้จะอยู่ไทยมา
ค่ะ